สวัสดีค่ะ Handmade by
Ubonsri นะคะ วันนี้จะมาปอก
มะยงชิดให้ดู นี่ปอกไว้ลูกหนึ่งแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะดูให้ดูวิธีปอกให้มันไม่ได้ยุ่งยากเลยมันง่าย เพราะช่วงนี้เป็นหน้ามันแล้วใครจะซื้อกินนะในวิธีการ เอามีด
ไป ตัดไปตรงขั้วก่อนแล้วก็
ไล่เอานิ้ว นะเอานิ้วชี้
กดไล่มา
นะคะ แล้วก็ทำอีก ไม่ต้อง หั่นให้เปลือกมันกว้างนะเอาพอดีพอดี
ประมาณนี้ แล้วก็ไปแค่ก้นมัน
จะ
จุกโคจุกไป
ถึงก้นมันลูกมันแค่แหละ ไล่ไปเรื่อยๆหมุนไปรอบๆลูก
แต่ใครซื้อมาแล้ว
ไม่เคยปอก วิธีการปอกแบบนี้ค่ะ ไม่ยุ่งยาก เด็ก
อยากกินแต่ก็ต้องระวังมีด
ๆนะ
นี่ค่ะ แล้วชิ้นอันนี้เปลือกสุดท้ายแล้วก็ปอก เนี่ยเห็นไหมคะแล้วมันก็จะเป็นเหมือนริ้วริ้วริ้วพอเรา
ปอกสั้น แล้วเวลาเราจะกินนะวิธีการจะกินก็ทำงี้
หั่นเข้าไปให้มันชิดเม็ดแต่ไม่ต้อง
ลึกมากนี่เห็นไหม ก็จะได้แล้วเนื้อ
หั่นข้างนี้ มันแก้มมันซ้ายขวา
ก่อนเพื่อเราจะได้ชิ้นใหญ่สวยๆก่อน
นะคะแล้วนี้เราก็มา
เก็บข้างๆมันข้างๆมันจะชิ้นเล็กไม่ค่อยสวย
ข้างๆมัน นี่ แล้วก็หลบไว้เห็นไหมคะ
ก็ได้2ชิ้น
ประมาณนี้อันนี้ลูกนี้เขาไปแผลเล็กน้อย
แล้วก็ทำเหมือนกัน
เฉือนซ้ายขวาก่อนแล้ว
เราก็ไปเฉือนนี้ข้างๆเราก็จะได้ชิ้นใหญ่สวยๆด้วย
ชิ้นเล็ก เวลาเรา
ปอกกินเราก็เอาชิ้นเล็กเนี่ยหลบไปข้างล่าง นะคะหลบไปข้างล่างเพื่อความสวยงามนี่เม็ดมัน
วิธีการก็อย่างนี้ เอาชิ้นเล็กเนี่ยใส่ไว้ข้างล่างกัน รับแขกหรืออะไรเงี้ย หรือให้คนสูงอายุกินมันก็จะได้สวยขึ้นก็หุ้มไว้อย่างนี้นะ มันก็จะมีความอูมของมันสวยๆก็จะลื่นนะปอกแล้วกินเลยนะดี
สุด ถ้าไม่กินเลย
มันก็จะช้ำแล้วมันโดน
ลมมันก็ไม่น่ากิน
นะคะ ก็ประมาณนี้นะนี่คือมะยงชิดนะคะ ช่วงนี้กำลังเยอะนี่ซื้อมาโลละ100
บาทเห็นไหมคะ ลูกน่า
กินมาก สวยไหมคะมีใบมาด้วยนะ ก็ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย
นะคะผลงานใหม่ก็มีออกมาเรื่อยๆ นะ
ขอบคุณมากสวัส
ดีค่ะ